น้องหมึกครับ นี่คือหมึกที่ใหญ่ที่สุดนะครับในเซิร์ฟเวอร์เรียกกันได้เลยนะครับ น้ำหนักนะครับ แปดสิบเจ็ดกิโลโดน nerf ครับ ปกติเขาควรจะ cooldown เนี่ย สิบห้า วินะครับ ตอนนี้เนี่ย โดน nerf ไปครั้งแรกเนี่ยเขาเหลือ สอง นาที และเขาปรับมาใหม่รู้สึกว่า nerf หนักไปนะครับ คนที่มีหมึกเกือบเลิกเล่นไป <laughs> หนึ่งหนึ่งในนั้นก็คือผมด้วย เรียบร้อยอะ อะอ้าวโอเคครับผมโอเคปกคลิปอ่าโอเคอ่ะปิดปกคลิปไป <laughs> เดี๋ยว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 โอเคเจนเดอร์เปลี่ยนใจอ่ะโอเคเรามาสรุปดราม่ากันดีกว่า <laughs> กลับมาแล้วครับ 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 <laughs> โอ้เกือบเลิกเล่นแล้วเกือบเลิกเล่นแล้วโอ้โหแสดงว่าเพิ่งอัปเดตมาเมื่อประมาณ ห้า นาทีที่แล้วใช่ไหมเนี่ยครับผมผมจะสรุปอะไรให้ฟังนะครับ คือก่อนหน้านี้เนี่ยเขามี bug ลิงนะครับ แล้วก็หมึกเนี่ยเขาโกงไป จะมีตัวหนึ่งด้วยนะครับ น้องพีคอกนะครับที่โดน nerf ไปนะฮะอ่ะดูสิอ่าเป็นยังไงบ้างแล้วอันนี้ไม่รู้นะอันนี้ <laughs> จากตอนแรกเนี่ยสิบห้าวินะทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมจะเรียงไทม์ไลน์ไปแต่ละตัวเลยนะครับตอนนี้สิบห้าวิตอนแรกปรับเป็นหนึ่งนาทีแล้วก็ <laughs> แล้วก็เหมือนคนเลิกเล่น Grow a Garden ไป น่าจะเยอะนะทุกคนเหลือกลับมาเหลือสิบห้าวิเหมือนเดิมอืมโอเคหมึกผมเพิ่งปรับมาเมื่อกี้เลยครับห้านาทีเกือบเลิกเล่นไปอ่าโอเคผมกลับมาแล้วครับทุกคน <laughs> อย่าเพิ่งตกใจไปผมล้อเล่นผมล้อเล่น <laughs> เกือบเลิกเล่นจริงล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นผมว่าเป็นมีมนั่นแหละนะครับจะไปได้ไงเล่ามันก็ถึงจะมีเรื่องดีตรงนี้นะทุกคนอ่ะผมสบายใจแล้วนะครับตัวนี้คือตัวที่แบบผมรับมาแพงแบบแพงมากๆนะครับทุกคนรับมาสูงจัดจัดบุญ <laughs> สูงมากทุกคนนะครับโอเคสบายใจแล้วนะครับน้องเหลือสิบห้าวิเท่าเดิมและก็ยังไม่หมดความเศร้าตรงนั้นจะมีอีกตัวนึงนะครับตัวนี้อาจจะไม่มีใครโดนผลกระทบนะครับยกเว้นอาจจะเป็นผมคนเดียวเลยก็ได้นะ <laughs> ก็คือผมเนี่ยเปิดร้านนะครับน้องยูนะครับฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี จากเวลหนึ่งไปเวลห้าสิบเวลหนึ่งไปเวลร้อยเนี่ยแบบไวมากๆนะทุกคนสวนหลักแสนของผมคือแบบสิบนาทีก็ได้เวลร้อยเลยนะโดน nerf ครับผม ก็ไม่ได้เศร้ามากนะทุกคนเพราะว่าอันนี้เนี่ยคือมันก็ไม่มีผลกระทบต่ออ่า เอฟ ซี ของผมนะแค่นั้นก็พอใจนะร้านผมช่างมัน <laughs> จะขาดทุนกี่บาทก็ช่างมันนะเดี๋ยวก็คืนทุนเองแหละสักปีสองปี <laughs> นี่คือน้องฮอทดอกอ่าเรนโบว์เรนโบว์นั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยผมรักเขามากเพราะว่าเรนโบว์เรนโบว์เนี่ยเป็นตัวเดียวตัวแรกในชีวิตของผมนะครับที่ทำเรนโบว์เรนโบว์ได้สองรอบติดนะครับซึ่งความโหดของเขานะครับเมื่อก่อนเนี่ยก็อาจจะกลับไปดูคลิปเก่ากันได้นะครับเขาเนี่ยสามารถปั๊ม อี เอ็กซ์ พี เนี่ยเป็นล้านนะทุกคนเป็นล้านแบบ <laughs> โอ้โหอย่างบ้าเลยนะทุกคนอ่ะอาจจะกลับไปดูคลิปเก่ากันได้นะครับเดี๋ยวผมปักเอาไว้ให้นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูนะครับคือ stat เขาเท่าเดิมนะครับแต่ว่า ใช้งานจริงไม่ได้เรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวไปดู stat กันนะครับ stat ตอนนี้เนี่ยทุกๆสองนาทีเนี่ยเขาจะ drop นะครับเรียกได้ว่าอ่าจะมีมัสตาร์ดกับ ketchup นะครับมะเขือเทศกับมัสตาร์ดนั่นเองนะครับซึ่งก็เหมือนเดิมแต่ว่าตรงนี้ครับในส่วนของมัสตาร์ดเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะโดน nerf หรือโดน buff หรืออะไรกันแน่ไม่รู้นะทุกคนเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับ อี เอ็กซ์ พี ตรงนี้นะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเขาเปลี่ยนวิธีการนะครับวิธีการคำนวณนะครับก็คือเขาจะเพิ่มความไวเนี่ย ศูนย์จุดเจ็ดห้า วินาทีครับผมครับแค่นั้นแหละ <laughs> ปกติลดทีนึงแบบหนึ่งวิลดไปสิบวินะครับสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบผมชอบขึ้นรถไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ก็คือแบบลดรัวมากๆตอนนี้ลด <laughs> ลดไม่ถึงหนึ่งวิโอ้โหพี่ โอ้เจนเดอร์อันนี้ผมเข้าใจอันนี้ผมเข้าใจอันนี้ผมไม่เศร้ามากเพราะว่ามันเป็น bug ที่น่าเกลียดเกินนะครับอันนี้ผมผมยอมรับได้นะครับน่าเกลียดไปนะครับหนึ่งวิหรือว่าสิบวิเนี่ย อี เอ็กซ์ พี เนี่ยจากเวลหนึ่งไปเวลร้อยได้เลยนะครับ <laughs> นะครับและก็ที่มันแย่ไปกว่านั้นนะครับทุกคนเขา nerf ให้ ketchup หรือว่ามะเขือเทศเนี่ยเจ้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะซ้อนทับกันได้นะครับเมื่อมีหลายๆวงนะครับเห็นไหมทุกคนเป็นแบบนี้นะครับทุกคนจะมีสีแดงสองวงนะครับสีเหลืองสองวงนะครับอ่าแบบนี้แบบนี้เห็นไหมทุกคนเขาจะซ้อนทับกันได้ใช่ครับเขาจะให้ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยเป็นล้านเลยนะ <laughs> เป็นล้านเลยพี่ นะครับตอนนี้ไม่ได้แล้วเรียกได้ว่านะครับไม่สามารถซ้อนทับ อี เอ็กซ์ พี กันได้อีกแล้วนะครับก็คือเขาจะให้ อี เอ็กซ์ พี น้อยมากๆหรือเรียกง่ายๆนะครับว่าสวน อี เอ็กซ์ พี ของผมเนี่ยหรือว่าร้านน้องยูเนี่ยแตกสลาย <laughs> พังยับเยินเลยนะครับสลับส่วนนี้ส่วนเดียวเท่านั้นแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะทุกคนยังฟาร์มได้เร็วมากๆเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าผมเนี่ยมีอีกสี่สวนนะครับที่รองรับอยู่นะครับลงทุนหลักแสนเหมือนกันนะครับก็ฝากร้านน้องยูแล้วก็ร้านบิวปกรณ์หน่อยแล้วกันนะครับร้านน้องยูเอาไว้ฟาร์มเวลร้านบิวปกรณ์นะครับสามารถซื้อสัตว์เลี้ยงได้ทุกตัวในเกมนะครับแล้วก็ <laughs> แวะมาร้านผมนะครับได้เลยไม่มีปัญหานะครับร้านน้องยูฝากอีกรอบหนึ่งนะ <laughs> ขอขอโปรโมทนิดนึงนะทุกคนโอ้โหไม่รู้จะคืนทุนกี่โมงเนี่ยตอนเนี้ย <laughs> ช่างมันช่างมันนะครับช่างมันอ่ะเอาง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปไทม์ไลน์ของทุกอย่างให้แล้วกันนะครับอย่างแรกเลยนะครับน้องปลาหมึกเนี่ยโดน nerf เหลือสองนาทีต่อมาเหลือหนึ่งนาทีสิบห้าวินะครับแล้วก็ตอนนี้อ่ะเหลือสิบห้าวิแล้วครับเพิ่งมาเมื่อกี้ขอบคุณมากๆส่วนตัวที่สองก็คือน้องนี่น้องพีคอกนั่นเองนะครับเมื่อกี้เนี่ยอ๋อหนึ่งนาทีเลยนะตอนนี้คือเหลือสิบห้าวินะครับเอ๊ะรู้สึกว่าวงเขาลดหรือเปล่าอ๋อเท่าเดิมเท่าเดิมนะครับอ่าก็คือจากหนึ่งนาทีนะครับก็กลายเป็นสิบห้าวิเหมือนเดิมตัวที่สามนะครับก็คืออ่าน้อง น้อง rainbow rainbow hot dog นั่นเองนะครับหรือว่าฮอทดอกปกติก็โดนนะครับวงซ้อนทับกันไม่ได้อันนี้คือเป็นปัญหาแน่นอนนะครับใช้งานไม่ได้แล้วและในส่วนของตัวที่สี่นะครับครับผมยังไม่ได้พูดถึงนั่นก็คือน้องลิงนั่นเองปัจจุบันเนี่ยเวอร์ชันนะครับหนึ่งเจ็ดสามหกนะครับนี่หนึ่งเจ็ดสามหกผมรู้สึกว่าลิง bug ลิงยังใช้ได้ครับ <laughs> คุณเจนเดอร์เขายังหาวิธีแก้ไม่ได้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับว่าใช้ได้จริงหรือเปล่าซึ่งไม่รู้นะทุกคนแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตอนอัปเดตมาใหม่ๆเนี่ยตอนนี้คือหนึ่งเจ็ดสามหกใช่ไหมหนึ่งเจ็ดสามสามยังใช้งานได้นะครับทุกคน bug เจ้าลิงอ่ะมางั้นเดี๋ยวเราจะลองดูนะครับ bug เจ้าลิงเอาสักตัวหนึ่งก่อนโอเคเรารับปุ๊บใช่ไหมอ่ะเราสวนกลับไปแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาน้องแมวนะครับมาเป็นตัวทดลองแล้วกันนะครับดูง่ายดีนะครับเป็นตัวเลขแบบชัดเจนโอเคเราจะเอาน้องตัวอ่ะเจ็ดสิบสองกิโลครับตัวเดิมๆโอเค trade เสร็จนะครับผมจะปล่อยน้องลิงนะครับไปเลยนะครับตอนนี้นะครับน้องแมวคือคูณอ่ะ สองจุดห้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ลิงเฮ้ยนอกจากจะ bug ไม่ได้ยังยังใช้งานไม่ได้ด้วยเหรอ อ๋อ สองจุดห้าสอง กลายเป็น สองจุดห้าห้า ครับ อ่ะรับกลับมาดูสิจะ confirm หรือเปล่า <laughs> ยังใช้งานได้นะครับน้องลิงยังใช้งานได้นะทุกคนแต่ว่าเขามี limit อยู่นะครับก็คือสวนหนึ่งเนี่ยเขาจะ bug น้องลิงได้นะครับประมาณแปดตัวเท่านั้นนะครับเหมือนคุณเจนเดลเขาแบบเออไม่รู้วิธีแก้นะครับก็แก้ไงดีเนี่ยอ่ะกำจัดไปเลยนะครับใช้ได้แค่แปดตัวหรือว่าแปดรอบนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกสักรอบนะครับอันนี้ผมจะรับมาเจ็ดตัวเลยแล้วกันนะครับใส่เข้าไปนะครับอ่ะอันนี้คือตัวที่แปดนะครับตัวที่ผมถืออยู่อ่ะบั๊กก็ยังใช้งานได้นะทุกคนดูนะ อ่ะผมจะรับมาให้หมดเลยนะครับมี trading fail ไปตัวหนึ่งครับเมื่อกี้อ๋อตัวนี้หิวข้าวนี่เออเขาเรียกว่ายังหิวข้าวไม่สุดอ่ะเอาไปขายเลย <laughs> เอาไปขายเลยอ่านี่ครับเมื่อสวนของเรานะครับใช้ครบโควต้าคือแปดตัวแล้วนะครับบักน้องลิงไปแปดรอบนะครับแปดตัวตอนนี้เนี่ยไม่ว่าเรานะครับจะแบบอ่ะใส่เฉยๆก็ไม่ได้นะครับทุกคนตอนนี้พลังเขาคือ สองจุดเก้าสอง นะครับอ่ะใส่แบบไม่บักนะเนี่ยไม่เพิ่มนะครับก็คือ <laughs> limit ให้แค่นี้นะครับคุณจะได้แก้ปัญหาแบบนี้แทนเนื่องจากแก้ปัญหาต้นเหตุไปได้ <laughs> สรุปก็คือ bug ลิงยังใช้ได้นะครับแต่อาจจะไม่ได้เก่งขนาดนั้นแต่ถามว่ามันยังเก่งไหมผมว่ายังเก่งเดี๋ยวผมจะอ่ะจะ auto ตัวนี้ก็คือจะ cooldown อยู่ที่สองนาทีนะครับตอนนี้สิบห้าวิครับผม <laughs> อันนี้คือแปดตัวนี้มันยังเวอร์นะทุกคนผมคิดว่ามันยังเวอร์นะครับอ่ะไหนตัวไหนอีกอะคือนี่ครูอ่ะผมทำครบโควต้าแล้วนะแปดตัวนะครับไหนแล้วก้อนไฟอ่าเจ้าแมงปอทอด แมงปอทอดเนี่ยรู้สึกว่าไม่รู้กี่นาทีนะเหลือสองนาทีอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะลองเอาไปให้รหัสอันนู้ดู <laughs> สำเนียงเป็นอะไรเนี่ยสี่นาทีห้าสิบวิเห็นไหมทุกคนลดลงประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะ <laughs> โอ้สุดยอดอ่ะผมมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่อยากลองดูก็คือเจ้า Butterfly นะครับ Butterfly เนี่ยปกติ cooldown เขาครึ่งชั่วโมงนะครับโอเคครับผมจากยี่สิบแปดนาทีนะเหลือสิบเจ็ดนาทีครับ <laughs> คือทำให้สัตว์เลี้ยงของทีมของคุณเนี่ยเก่งขึ้นนะครับสองเท่านะครับทุกคน <laughs> มันเปรียบเสมือนแบบผมใส่ Butterfly ไปสองตัวอ่ะแป๊บนึงนะอันนี้คือสิบเจ็ดนาทีนะทุกคนเดี๋ยวหาว่าผมขี้โม้ยี่สิบเก้านาทีโอ้นึกว่าสามสิบนาทีแค่ตอนแรกก็น่าจะเก่งประมาณเกือบครึ่งหนึ่งนะครับเก่งขึ้นประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณเนาะแต่ว่าก็ยังเก่งขึ้นนะ <laughs> เก่งขึ้นมากๆเลยนะครับซึ่งใครต้องการน้องลิงนะครับผมขายน้องลิงตัวละยี่สิบบาทแล้วกันนะครับทุกคนสามารถมาซื้อได้ที่ iucc Shop นะครับทักมาได้เลยนะโอเคประมาณนี้งั้นเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ประมาณนี้ see you ครับ